สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกิตรดาชูสินคุณาวุฒินะคะ หรือว่าครูแอ้ค่ะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า เวลาที่แฟนคลับตามไปให้กำลังใจศิลปินที่เขาชื่นชอบ ก็จะใช้ป้ายไฟด้วย บางป้ายไฟกระพริบได้ เอ๊ะป้ายไฟที่กระพริบได้จะมีวงจรไฟฟ้าเป็นอย่างไร วันนี้ครูมีวงจรไฟกระพริบอย่างง่ายมาให้นักเรียนดูนะคะ เมื่อครูกดสวิตช์นี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วค่ะนักเรียน เมื่อครูกดสวิตช์ลงนะคะ หลอดไฟสองหลอดนี้ก็จะสว่างสลับกัน แสดงว่าวงจรไฟกระพริบของครูกำลังทำงานนะคะ นักเรียนคิดว่าวงจรไฟกระพริบของครูนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และวงจรไฟกระพริบนี้แตกต่างจากวงจรที่นักเรียนได้เรียนรู้มาอย่างไรนะคะ เยี่ยมมากค่ะนักเรียน นักเรียนคงตอบได้ว่าวงจรนี้ประกอบไปด้วยถ่านไฟฉาย สายไฟฟ้า และชิ้นส่วนเหล่านี้นะคะ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่แตกต่างจากวงจรที่นักเรียนเคยเรียนรู้มา ชิ้นส่วนเหล่านี้เราเรียกว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แล้วชิ้นส่วนเหล่านี้จะทำหน้าที่อะไรในวงจรไฟฟ้า เราจะไปเรียนรู้กันในบทเรียนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับความต่างศักย์ไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าเมื่อต่อหลอดไฟฟ้าหลายตัวกันนะคะ ข้อความแรก วงจรไฟฟ้าดังภาพ ประกอบด้วยถ่านไฟฉายและหลอดไฟที่เหมือนกันสามดวงนะคะ คือหลอด A หลอด B และหลอด C เมื่อหลอดไฟฟ้า B ขาด ถ้าวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าคล่อมหลอดไฟฟ้า A และหลอดไฟฟ้า C ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่วัดได้แตกต่างกัน ข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ เรามาตรวจสอบคำตอบข้อนี้กันนะคะ ข้อความนี้ผิดค่ะ เพราะหลอดไฟฟ้าทั้งสามดวงที่เหมือนกันจะมีความต้านทานไฟฟ้าเท่ากัน เมื่อหลอดไฟฟ้า B ขาดจะเสมือนหลอดไฟฟ้า A และหลอดไฟฟ้า C ต่ออนุกรมกันอยู่ทำให้กระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านเท่ากัน และจากสมการความสัมพันธ์ V เท่ากับ ไอ อาร์ เมื่อค่าความต้านทานไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าของหลอดไฟฟ้า A และหลอดไฟฟ้า C เท่ากัน ทำให้ค่าความต่างศักย์ที่วัดคล่อมหลอดไฟฟ้า A และหลอดไฟฟ้า C เท่ากันด้วยนั่นเอง ข้อความที่สองนะคะ จากวงจรไฟฟ้าเดิมค่ะ ถ้าหลอดไฟฟ้า C ขาด เมื่อวัดค่ากระแสไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ผ่านหลอดไฟฟ้า A และหลอดไฟฟ้า B ค่ากระแสไฟฟ้าที่วัดได้มีค่าเป็นศูนย์ ข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อความนี้ถูกค่ะ เพราะหลอดไฟฟ้า C ต่อเข้ากับหลอดไฟฟ้า A และ B แบบอนุกรม ถ้าหลอดไฟฟ้า C ขาด ก็จะทำให้วงจรไฟฟ้านี้เป็นวงจรเปิด ไม่มีกระแสไฟฟ้าในวงจร จึงไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่านหลอดไฟฟ้า A และ B นั่นเองค่ะ เรากลับมาที่วงจรไฟกระพริบนี้กันนะคะ เพื่อจะได้รู้จักชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในวงจรนี้กันค่ะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานที่สำคัญในวงจรนี้นะคะ ประกอบด้วย ตัวต้านทาน ไดโอด ตัวเก็บประจุ และทรานซิสเตอร์ แต่ละชิ้นส่วนจะทำหน้าที่อย่างไรในวงจรไฟฟ้า เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือตัวต้านทานนี้ค่ะ ตัวต้านทานแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ตัวต้านทานคงที่ ซึ่งเป็นตัวต้านทานที่ค่าความต้านทานไฟฟ้าไม่เปลี่ยนแปลง และตัวต้านทานแปรค่าได้ ซึ่งเป็นตัวต้านทานที่ค่าความต้านทานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อสังเกตตัวต้านทานคงที่นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะเราจะเห็นว่ามีขาสองขาตรงข้ามกัน และมีแถบสีรอบตัวต้านทาน โดยทั่วไปตัวต้านทานคงที่จะมีแถบสีสี่แถบ ซึ่งค่าความต้านทานไฟฟ้าจะอ่านจากแถบสีซึ่งมีรหัสตามตารางนี้นะคะ ตัวอย่างการอ่านค่าความต้านทานไฟฟ้า เช่น ตัวต้านทานในภาพนี้นะคะ ประกอบด้วยแถบสีคือ แถบสีที่หนึ่ง สีน้ำตาลตรงกับเลขหนึ่ง แถบสีที่สองนะคะ สีดำตรงกับเลขศูนย์ แถบสีที่สามเป็นแถบสีตัวคูณ ซึ่งเป็นสีแดงนะคะ ตรงกับเลขคูณสิบยกกำลังสอง และแถบสีที่สี่ สีทอง เป็นแถบสีแสดงความคลาดเคลื่อน ซึ่งตรงกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากตัวอย่างตัวต้านทานนี้นะคะ อ่านค่าความต้านทานไฟฟ้าได้ หนึ่งพัน โอห์ม หรือ หนึ่ง กิโลโอห์ม และมีค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน โอห์ม ซึ่งแสดงว่าค่าความคลาดเคลื่อนมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ โอห์ม ดังนั้นตัวต้านทานนี้มีค่าความต้านทานไฟฟ้าได้ตั้งแต่ เก้าร้อยห้าสิบ โอห์ม ไปจนถึง หนึ่งพันห้าสิบ โอห์มนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ตัวต้านทานคงที่ทำหน้าที่อะไร เราไปลองต่อตัวต้านทานคงที่ในวงจรกันค่ะ เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแบบอนุกรมประกอบด้วยถ่านไฟฉาย สี่ ก้อน สวิตช์ หลอดไฟฟ้าขนาด หก โวลต์ และแอมมิเตอร์ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าเสร็จ ให้กดสวิตช์ลงเพื่อให้วงจรปิด จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้าและอ่านค่ากระแสไฟฟ้าบนแอมมิเตอร์ เมื่ออ่านค่าเสร็จให้นักเรียนยกสวิตช์ขึ้น ลองทำตามดูนะคะ เมื่อบันทึกผลขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว เราไปต่อที่ขั้นตอนที่สองกันค่ะ โดยขั้นตอนนี้เราจะต่อตัวต้านทานคงที่ สิบ โอห์ม แทรกเข้าไปในวงจรแบบอนุกรม เมื่อต่อวงจรเสร็จ ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ คือกดสวิตช์ลงเพื่อให้วงจรปิด สังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้า แล้วก็อ่านค่ากระแสไฟฟ้า จากนั้นยกสวิตช์ขึ้น ต่อไปลองสลับขาของตัวต้านทานคงที่ สิบ โอห์มดูนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้า แล้วก็อ่านค่ากระแสไฟฟ้าของแอมมิเตอร์ แล้วยกสวิตช์ขึ้น ลองทำตามดูนะคะ เมื่อบันทึกผลขั้นตอนที่สองแล้ว มาดูขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ โดยเปลี่ยนตัวต้านทานคงที่จาก สิบ โอห์ม ไปเป็น สามสิบ โอห์ม และ หนึ่งร้อย โอห์ม ให้สังเกตผลเหมือนเดิมค่ะ แล้วยกสวิตช์ขึ้น ลองทำตามดูนะคะ ผลของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ จะเหมือนผลของครูหรือไม่ เราไปดูกันค่ะ วงจรไฟฟ้าที่ไม่มีตัวต้านทานคงที่ เมื่อเทียบกับวงจรที่มีตัวต้านทานคงที่ จะเห็นว่าหลอดไฟฟ้าสว่างลดลง และปริมาณกระแสไฟฟ้าก็จะลดลง เมื่อเราสลับขาตัวต้านทานคงที่ จะเห็นว่าไม่มีผลต่อวงจรไฟฟ้า สังเกตได้จากความสว่างของหลอดไฟฟ้าและปริมาณกระแสไฟฟ้ายังคงเท่าเดิม และเมื่อเปลี่ยนตัวต้านทานคงที่ให้มีค่าความต้านทานไฟฟ้าเพิ่มขึ้น จะเห็นว่าหลอดไฟฟ้าสว่างลดลง และปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรก็มีค่าลดลงด้วยค่ะ จากผลการทำกิจกรรม นักเรียนจะสรุปได้ว่าอย่างไรคะกิจกรรมนี้สรุปได้ว่า เมื่อต่อตัวต้านทานคงที่แบบอนุกรมในวงจรไฟฟ้าทำให้ความสว่างของหลอดไฟฟ้าลดลง และปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรมีค่าลดลง เมื่อเพิ่มค่าความต้านทานไฟฟ้าในวงจรให้มากขึ้น ปริมาณกระแสไฟฟ้าก็จะยิ่งมีค่าลดลง โดยการสลับขาของตัวต้านทานคงที่ไม่มีผลต่อความสว่างของหลอดไฟฟ้า และปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้า ตอนนี้เราเรียนรู้ตัวต้านทานคงที่ในวงจรไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้ตัวต้านทานแปรค่าได้กันค่ะ เมื่อสังเกตตัวต้านทานแปรค่าได้ นักเรียนเห็นอะไรคะเราจะเห็นว่าตัวต้านทานนี้มีสามขา ซึ่งประกอบไปด้วยขาริมขวา ขากลาง และขาริมซ้าย มีตัวเลขระบุไว้บนตัวต้านทานแปรค่าได้ด้วยนะคะ และปุ่มที่สามารถหมุนได้ ซึ่งคือ ปุ่มปรับค่าความต้านทานไฟฟ้า โดยตัวเลขที่ระบุไว้บนตัวต้านทาน คือค่าความต้านทานไฟฟ้าสูงสุด ตัวต้านทานแปรค่าได้สามารถปรับเพิ่มหรือลดค่าความต้านทานไฟฟ้าด้วยการหมุนปุ่มปรับค่านี้นะคะ โดยปรับได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งตัวต้านทานแปรค่าได้ในตัวอย่างนี้มีค่าความต้านทานไฟฟ้าจากค่าต่ำสุดคือ ศูนย์ โอห์ม ไปจนถึง สิบ กิโลโอห์ม นักเรียนคิดว่าตัวต้านทานแปรค่าได้จะทำหน้าที่เหมือนกับตัวต้านทานคงที่หรือไม่ อย่างไร เราไปลองต่อตัวต้านทานแปรค่าได้ในวงจรไฟฟ้ากันค่ะ จากวงจรไฟฟ้าเดิมนะคะ เราจะต่อตัวต้านทานแปรค่าได้แทรกเข้าไปในวงจรแบบอนุกรม โดยต่อขาริมขวาเข้าทางขั้วบวกของถ่านไฟฉาย และต่อขากลางนะคะ เข้าทางขั้วลบของถ่านไฟฉาย และเหมือนเดิมค่ะ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าเสร็จให้กดสวิตช์ลงเพื่อให้วงจรปิด จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้า และอ่านค่ากระแสไฟฟ้าบนแอมมิเตอร์ ต่อไปเราจะหมุนปุ่มปรับค่าด้ายไปทางด้านใดด้านหนึ่งอย่างช้าๆนะคะ โดยการหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมุนต่อไม่ได้ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้าและอ่านค่ากระแสไฟฟ้าบนแอมมิเตอร์ จากนั้นให้นักเรียนลองหมุนปุ่มปรับค่าด้ายในทิศทางตรงกันข้ามดูนะคะ แล้วอย่าลืมสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้า แล้วก็อ่านค่ากระแสไฟฟ้าด้วย เมื่ออ่านค่ากระแสไฟฟ้าเสร็จยกสวิตช์ขึ้น ถ้านักเรียนเข้าใจขั้นตอนกันแล้ว ก็ลองทำตามดูนะคะ ขั้นตอนต่อไป ลองย้ายไปขาริมซ้าย โดยต่อเข้าทางขั้วบวกของถ่านไฟฉาย เมื่อต่อวงจรเสร็จ ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจขั้นตอนกันแล้ว ก็ลองทำตามดูนะคะ ผลเป็นอย่างไรบ้างคะ ผลของนักเรียนจะสอดคล้องกับผลของครูหรือไม่ เราไปดูกันเลยค่ะ การหมุนปุ่มปรับค่าของตัวต้านทานแปรค่าด้าย ไปด้านใดด้านหนึ่ง มีผลต่อความต้านทานไฟฟ้า โดยทำให้ค่าความต้านทานไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลง สังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้าและปริมาณกระแสไฟฟ้า เมื่อหมุนปุ่มปรับค่าในทิศทางตรงกันข้าม ความต้านทานไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงแบบตรงกันข้ามด้วยนะคะ สังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้าและปริมาณกระแสไฟฟ้าค่ะ จากผลการทำกิจกรรม นักเรียนสรุปได้ว่าอย่างไร กิจกรรมนี้สรุปได้ว่า เมื่อหมุนปุ่มปรับค่าความต้านทานไฟฟ้าของตัวต้านทานแปรค่าด้ายที่ต่อแบบอนุกรมในวงจรไฟฟ้า ค่าความต้านทานไฟฟ้าในวงจรเพิ่มขึ้น หรือลดลงตามความต้องการอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความสว่างของหลอดไฟฟ้าและปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรเปลี่ยนแปลง โดยการสลับขาริมซ้ายกับขาริมขวาของตัวต้านทานแปรค่าด้าย จะให้ค่าความต้านทานไฟฟ้าตรงข้ามกันค่ะ จากกิจกรรมจะเห็นได้ว่า เมื่อต่อตัวต้านทานเข้าไปในวงจรไฟฟ้า ปริมาณกระแสไฟฟ้าจะลดลงเมื่อค่าความต้านทานไฟฟ้ามากขึ้น ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ตัวต้านทานทำหน้าที่ควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้า ตัวต้านทานเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่มีขั้ว การสลับขาของตัวต้านทานที่ต่อในวงจรไฟฟ้า ไม่มีผลต่อปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้า ซึ่งจากหน้าที่ของตัวต้านทาน จึงสามารถนำตัวต้านทานต่ออนุกรมกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อื่น เพื่อป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้าที่ผ่านชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีค่ามากเกินไป จนเกิดความเสียหายแก่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในวงจรไฟฟ้าได้ด้วย สำหรับการเขียนแผนภาพแสดงการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ตัวต้านทานคงที่จะใช้สัญลักษณ์ในวงจรไฟฟ้าดังภาพ ส่วนตัวต้านทานแปลค่าได้ จะใช้สัญลักษณ์ในวงจรเขียนได้สองแบบดังภาพ ต่อไปเรามาลองเขียนแผนภาพแสดงการต่อตัวต้านทานในวงจรกันนะคะ ว่าเขียนได้อย่างไร จากภาพวงจรไฟฟ้า จะสามารถเขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ สำหรับแผนภาพแสดงการต่อตัวต้านทานแปลค่าได้ในวงจร เราสามารถเขียนได้สามแบบดังภาพเลยค่ะ กลับมาที่ชุดวงจรไฟกระพริบนี้นะคะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะเรียนรู้กันต่อไปก็คือไดโอดค่ะ คือตัวนี้ค่ะ ซึ่งไดโอดมีรูปร่างหลายลักษณะดังภาพนะคะ โดยจะเหมาะสมกับการใช้งานแตกต่างกัน สำหรับบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้ไดโอดเปล่งแสง ซึ่งใช้ในวงจรไฟกระพริบกันค่ะ เมื่อสังเกตไดโอดเปล่งแสง นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ เราจะเห็นว่ามีขาสองขา ซึ่งทั้งสองขานั้นมีความยาวไม่เท่ากันนะคะ นอกจากนี้ยังมีขอบบากอยู่ด้านเดียวกับขาสั้นอีกด้วย ไดโอดเปล่งแสงทำหน้าที่อะไร เราไปลองต่อไดโอดเปล่งแสงในวงจรไฟฟ้ากันนะคะ เริ่มจากวงจรไฟฟ้าเดิมนะคะนักเรียน แต่วงจรนี้เราจะต่อตัวต้านทานคงที่ สิบ โอห์มเข้าไปด้วย เพื่อควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้าให้ผ่านไดโอดเปล่งแสงในปริมาณที่เหมาะสม เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าเสร็จนะคะ ให้กดสวิตช์ลงเพื่อให้วงจรปิด สังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้า แล้วก็ยกสวิตช์ขึ้นอีกครั้งนะคะ จากนั้นก็ต่อไดโอดเปล่งแสงแทรกเข้าไปในวงจรแบบอนุกรม นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าเสร็จก็ให้กดสวิตช์ลง สังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟฟ้าและไดโอดเปล่งแสง แล้วยกสวิตช์ขึ้น ถ้าเข้าใจกันแล้ว ไปลองทำตามดูนะคะ เมื่อบันทึกผลเรียบร้อยแล้ว เราไปทำขั้นตอนถัดไปกันนะคะ โดยสลับขาของไดโอดเปล่งแสง แล้วอย่าลืมสังเกตผลนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วลองทำตามดูค่ะ ผลของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ จะสอดคล้องกับผลของครูหรือไม่ เราไปดูกันค่ะ เมื่อยังไม่ได้ต่อไดโอดเปล่งแสงเข้าไปในวงจรไฟฟ้า จะเห็นว่าหลอดไฟฟ้าสว่าง แต่เมื่อต่อไดโอดเปล่งแสงเข้าไปในวงจรไฟฟ้า ผลที่เกิดขึ้นอาจเกิดได้สองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่ง ถ้าต่อขาสั้นเข้าทางขั้วลบของถ่านไฟฉาย เราจะพบว่าหลอดไฟฟ้าและไดโอดเปล่งแสงสว่าง แสดงว่ามีกระแสไฟฟ้าในวงจร ส่วนกรณีที่สองนะคะ ถ้าเราต่อขาสั้นเข้าทางขั้วบวกของถ่านไฟฉาย เราจะพบว่าหลอดไฟฟ้าและไดโอดเปล่งแสงไม่สว่าง แสดงว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าในวงจร เมื่อสลับขาของไดโอดเปล่งแสง จะพบว่าได้ผลตรงข้ามกันนะคะ จากผลการทำกิจกรรม นักเรียนคิดว่าการต่อไดโอดเปล่งแสงให้หลอดไฟสว่างทำได้อย่างไร และนักเรียนจะสรุปผลของกิจกรรมนี้ได้อย่างไร มาช่วยครูสรุปกันนะคะการต่อไดโอดเปล่งแสงให้หลอดไฟสว่างทำได้โดยต่อขาสั้นซึ่งมีขอบบากของไดโอดเปล่งแสงเข้าทางขั้วลบของถ่านไฟฉาย และต่อขายาวของไดโอดเปล่งแสงเข้าทางขั้วบวกของถ่านไฟฉาย กิจกรรมนี้สรุปได้ว่าการต่อไดโอดเปล่งแสงแบบอนุกรมในวงจรไฟฟ้าไดโอดเปล่งแสงจะยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้หรือมีกระแสไฟฟ้าในวงจรเมื่อต่อขาของไดโอดเปล่งแสงถูกต้องและเมื่อกระแสผ่านไดโอดเปล่งแสงจะสว่างนะคะ ดังนั้นไดโอดเปล่งแสงทำหน้าที่ให้กระแสไฟฟ้าผ่านทางเดียว ไดโอดมีรูปร่างหลายลักษณะแต่มีหน้าที่เหมือนกันคือยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านทางเดียวและไดโอดเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีขั้ว เมื่อต่อขั้วถูกต้องไดโอดจะให้กระแสไฟฟ้าผ่านครบวงจร โดยขั้วบวกของไดโอดเรียกว่าขั้วแอโนด ส่วนขั้วลบเรียกว่าขั้วแคโทด สำหรับไดโอดเปล่งแสงที่เราทำกิจกรรมไปนะคะ สามารถสังเกตขั้วได้จากความยาวของขาไดโอดเปล่งแสงและขอบบาก โดยขายาวจะต่อกับขั้วแอโนดเรียกว่าขาแอโนด ส่วนขาสั้นซึ่งต่อทางด้านเดียวกับขอบบาก จะต่อจากขั้วแคโทดเรียกว่าขาแคโทด สำหรับไดโอดอื่นๆ เช่นไดโอดนี้นะคะ เราจะสามารถสังเกตขั้วได้จากแถบคาดสีที่ปลายด้านหนึ่ง โดยขานี้เป็นขาแคโทด ส่วนขาด้านตรงข้ามจะเป็นขาแอโนด สำหรับการเขียนแผนภาพแสดงการต่อวงจรไฟฟ้า ก็จะใช้สัญลักษณ์ในวงจรเป็นแบบนี้ค่ะ ในการใช้งานไดโอดจะต้องใช้กับความต่างศักย์ไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่เหมาะสม ตัวอย่างเช่น ไดโอดเปล่งแสงซึ่งมีอยู่หลายสี แต่ละสีก็จะต้องการความต่างศักย์ไฟฟ้าที่เหมาะสมแตกต่างกัน สำหรับในกิจกรรมเราใช้ไดโอดเปล่งแสงสีแดง ซึ่งต้องใช้กับความต่างศักย์ไฟฟ้าคล่อมขาแอโนดและขาแคโทดไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ แต่ถ้าความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงกว่านี้ จะทำให้กระแสไฟฟ้าผ่านไดโอดเปล่งแสงมากเกินไป ไดโอดเปล่งแสงก็จะชำรุดเสียหายได้นะคะ ต่อไปเรามาลองเขียนแผนภาพแสดงการต่อไดโอดเปล่งแสงในวงจรกันนะคะ ว่าเขียนได้อย่างไร อย่าลืมนะคะ ในการเขียนสัญลักษณ์ไดโอดเปล่งแสง จะต้องหันขั้วให้ถูกต้องด้วย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะแผนภาพแสดงการต่อไดโอดเปล่งแสงในวงจร เขียนได้ดังนี้ค่ะตอนนี้เรามาถึงตอนท้ายของบทเรียนกันแล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้หน้าที่ของตัวต้านทานและไดโอดไปแล้ว ซึ่งตัวต้านทานทำหน้าที่ควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้า ส่วนไดโอดทำหน้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านทางเดียว แต่สำหรับวงจรไฟกระพริบของครู ยังเหลืออีกสองชิ้นส่วนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคือชิ้นส่วนอะไร และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นี้ทำหน้าที่อะไร เราจะมาเรียนรู้กันในตอนต่อไปนะคะ สำหรับบทเรียนนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ